มีบ้านเป็นห้าง Michael Townsend เป็นศิลปินที่อยู่ Providence ที่ประเทศอเมริการะหว่างวิ่งประจำวันเขาก็บังเอิญเห็นอะไรแปลกๆที่ห้าง Providence มีช่องระหว่างกำแพงสองฝั่งที่นำไปสู่ห้องกว้างๆกว่า 70 ตารางเมตร ที่เล็กเกินไปที่จะเป็นร้าน แต่ก็เหลี่ยมเกินไปที่จะเป็นลานจอดรถ โดยเวลาก็ผ่านไปหลายปีที่ไมเคิลกับเพื่อนโดนบริษัทก่อสร้างบังคับให้ย้ายบ้าน เพราะจะเอาที่คอนโดของเขาไปทำเป็นลานจอดรถให้กับซูเปอร์มาร์เก็ตทำให้ไมเคิลมีไอเดียขึ้นมาจำห้องนั้นได้ เขากับเพื่อนก็ได้แอบเข้าไปเก็บกวาดห้องสร้างกำแพงกับประตูปิดทางเข้าให้เหมือนกับว่าเป็นห้องเก็บของ ตกแต่งห้องใส่เฟอร์นิเจอร์ ใส่โซฟา ใส่ตู้ ใช้ไฟของห้าง เพื่อต่อไฟให้กับทีวีกับเครื่องเล่นเกม มีสิ่งเดียวที่พวกเขาขาดก็คือน้ำ ซึ่งโชคดีว่าที่ห้างนั้นมีโรงหนังที่ฉายหนังรอบดึก สามารถตีเนียนเป็นคนเดินห้างไปใช้ได้ เขากับเพื่อนๆอยู่ที่นี่โดยไม่มีใครรู้ถึง 4 ปี ก่อนที่จะโดนจับหลังไมเคิลได้ชวนผู้หญิงมาที่ห้อง ไมเคิลกับเพื่อนๆก็โชคดี ไม่โดนให้เข้าคุกแค่ต้องคุมความประพฤติ เพราะแม้แต่ศาลยังต้องประทับใจกับสิ่งที่พวกเขาทำได้